สวัสดีนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ถ่ายรูปก่อนแล้วกันอ่ะถ่ายสิทีนี้ไม่ถ่ายรูปก่อนก็พี่พี่บอกว่าพี่พี่พร้อมแล้วบอกนะ
ถ่ายภาพรอ
แป๊บนึงจ้า อีกรูปนึงนะคะแนวตั้งค่ะ นั่งนี่ต่อลูก ไม่เป็นไร
ค่ะ
ถ่ายเบอร์สิ
ติด
ถ่ายผม
วิก
หนึ่ง
เออ
พอดี
ผมฟูนี่คือวิกใช่ไหม
ไหน
หนึ่งสองสามพี่จอยติดเลย
ในเรื่อง ผมน้องบอกว่ามาตั้งแต่ตี 4เริ่มถ่าย10 โมง
สองสามหนึ่งรูปนะคะ
ผมทรงสมสี
ก็น้องบอกว่ามาตี 4ถ่าย10 โมง
หย่อง
ยีผม
อยากจะฝากหัวไว้กับช่าง เริ่มนะ
เอาไป
เริ่มค่ะ
อาดีน่า มา
อ่ะ
เรื่องนี้ก็คือความ
สภาพจิตใจ
สภาพจิตใจ หนูดู happy นะ happy ค่ะ happy มาก ตอนนี้ happy กับชีวิตมากๆ
มันเยียวมันได้อะไรไปเยียวยาจิตใจตัวเอง
ไม่ได้มีอะไรเยียวยาเลยหนูว่าเวลานั่นแหละ แล้วก็การได้อยู่กับตัวเอง การได้อยู่กับ เพื่อนๆ ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยจริง ๆอ่ะ มันทำให้เราแบบรู้เลยว่าแบบเออตอนเนี้ยเรามีความสุขมากๆเลยค่ะ
100%ยัง
ก็100%นะ ถ้าถามจริง ๆ ก็รู้สึก100%ค่ะ ใช่
วันนั้นอะไรทำให้ตัดสินใจกลางรายการ
คือตามจริงไม่ได้ตั้งใจจะเปิดใจวันนั้นค่ะ แต่เหมือนด้วยความที่คำถามมันส่อไปทางนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เหมือนไปอิงราศีว่าแบบปกติถ้าแบบเรามีความรักอะเรื่องงานเราอาจจะไม่ได้เด่นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเหมือนพิธีกรเขาก็ถามว่าแบบอ้าวแปลว่าโสดแล้วหรออะไรเงี้ย ก็เลยต้องพูดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตามจริงไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบประกาศตรงนั้นค่ะ
จริงๆก่อนนั้นแบบจบตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนานหรือยัง
ใช่ก็ประมาณก่อนหน้าที่ถ่ายก็มันแบบ3 เดือนค่ะ ใช่
จนมาถึงตอนนี้ก็ประมาณ3-4
สี่ประมาณ4 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามันก็เลยจุดพีค
ไปแล้ว
คิดว่าคือหนูว่า มันมีความทรงจำดีๆแหละ ใช่ มันไม่ได้มีแต่ความทรงจำที่ไม่ดีแล้วเราก็จากกันด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีความเศร้าแต่ว่าคือณเวลานี้เราโฟกัสที่ปัจจุบันเราแบบมีความสุขดีมากๆค่ะ
ถ้าย้อนไปว่าอะไรมันคือสาเหตุเพราะว่าคู่เราก็ดูแบบดีมาเรื่อยๆหวานมาเรื่อย
อาจจะด้วย เขาเรียกว่าอะไรอะ stage of life อะค่ะ เหมือนอาจจะด้วยเราอายุเท่านี้แล้วเขาอาจจะอยู่ในอีกช่วงหนึ่งของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นแบบที่เป็นเหตุผลหลักๆมากกว่า
ก็คือเป้าหมายในชีวิตไม่เหมือนกันไม่ตรงกัน
ใช่ค่ะ เหมือนช่วงชีวิตมันเขาเรียกว่าอะไรอะ goal stage in life มันไม่เหมือนกันอะไรประมาณนี้ค่ะใช่
อ่า อ่า ถ้าไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามแล้วระหว่างทางมันมีการปรับจูนกัน
คือตามจริงมันดีมาตลอด มันไม่ได้มีเรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบอันนี้ไม่โอเคเลยนะอะไรเงี้ยคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม
แต่ว่าพอมาถึงจุดหนึ่งที่เราเหมือนแบบเนี่ยจะก้าวไปที่อายุ25อะไรเงี้ยค่ะ มันก็เหมือนเป็นจุดเปลี่ยนที่เรามาคุยกันว่าเออหรือว่ามันอยู่ในช่วงอีกคนละช่วงของชีวิตหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ประมาณนั้นค่ะ
ซึ่งจริงก่อนนั้นมันก็ยังโอเคมาโดยตลอดเพราะอย่างเงี้ยครับมาถามได้คือต้องมีคนอื่นเข้ามาไหมหรือว่ายังไง
โอ้ไม่มีค่ะมือที่สามนี่คือแบบไม่มีเลยคู่เราคือเรื่องนี้คือแบบไม่มีเลยค่ะ
อืม
ใช่ไม่มีไม่มีเลยค่ะ
ก็คือตกลงกันด้วยดีเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเหมือนเดิม
ใช่ใช่เป็นพี่น้องค่ะคือหนูก็สามารถคุยกับเขาได้ปกติเขาก็สามารถทักหนูมาได้ปกติเลยค่ะไม่มีอะไรเลย
แล้วทุกวันนี้ได้เจอกัน ยังได้เจอกันอีก
โอ้ไม่ได้เจอเขาไม่ได้เจอคือหนูทำงานเยอะมากพี่จริงๆแบบว่าตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนเนี้ยคือทำงานแบบเกือบทุกวันจริงๆค่ะ
อ่ะมันก็ย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่พูดในการว่าถ้ารักรุ่งงานจะไม่รุ่งแต่ตอนนี้คือ รักนิ่งแต่งาน
นักนี่
รักนิ่งงานรุ่งเห็นไหม
รุ่ง
เออ
ก็ถึงบอกไงว่า
เราเชื่อไหมเราเชื่อตอนนี้เชื่อ 100%
เชื่อตอนเนี้ยเชื่อก็ถึงบอกว่าตอนเนี้ยเลยรู้สึกว่าอยู่คนเดียวดีกว่าเราอยากโฟกัสการทำงานอะไรเงี้ยเรากำลังจะ25แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเรียนจบมาเราอยากแบบทำงานให้เต็มที่จริงๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะเราก็
อืม
คบกับเขาแบบ2 ปีกว่าอะไรเงี้ยมันก็แบบถึงเวลาที่เออหรือว่าเรามากลับมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วให้เขาโฟกัสในเป้าหมายของเขาดีกว่า
อย่างสำหรับเราในวัย
อ่ะรักที่
25 ที่เราบอกมันมีจุดเปลี่ยนในการเติบโตยังไงคะมันถึงได้
คือก็หนูก็ไม่ได้แน่ใจเป็นรูปธรรมขนาดนั้นว่ามันคือจุดเปลี่ยนอะไรแต่ว่าด้วย feeling บางอย่างของเรามั้งหรือว่าความคิดเราอาจจะโตขึ้นมาอีก step หนึ่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยออกมาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วรักครั้งนี้ให้อะไรกับเราคะ
ให้อะไรกับเราเหรอคะ แน่นอนว่าอย่างแรกเลยมันให้ความสุขคือหนูรู้สึกว่าการมีความรักอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีนะหนูไม่เคยรู้สึกเสียดายหรือเสียดายเวลาหรือว่าแบบเออรู้สึกว่าไม่น่าคบเลยคือไม่มีความรู้สึกนั้นเลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วมันก็ให้ข้อคิดกับเราเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
100%แล้วเนาะ
100% 100% ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นไงบ้างกลับมาใช้ชีวิตโสดโดยที่ไม่ได้มีพี่เขามันปรับตัวยากไหมหรือมันแตกต่างไหมแรกๆอ่ะ
ปรับตัวยากไหมก็อาจจะมีบ้างอะไรเงี้ยจากที่เราเคยคุยกับใครสักคนหนึ่งทุกวันตื่นมาก็ Good Morning กันอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้มันก็ไม่มีมันก็นิรู้สึกแรกๆนะคะก็จะรู้สึกนิดนึงแต่ตอนนี้ที่เราแบบตื่นมาทำงานเลยตื่นมาทำงานเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้รู้สึกมากแล้วค่ะ
อืมเพราะว่า
พอโสดแล้วเนื้อหอมไหมคะ
อุ๊ย
นี่
พูดได้เหรอแก
พูดนิดนึง
เปิดแผงได้เปิดแผง
เออ มันแบบเยอะแยะแค่ไหน
ปกติค่ะไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เอาปกติของหนูก็ปกติของพี่มันยังไงแต่ปกติของหนูยังไงลูก
เออ
ก็ปกติแหละ
ก็มีคนเข้ามาอยากทำความรู้จักเยอะขึ้น
ก็มีค่ะก็มีเพราะว่าเหมือนตอนนั้นคือเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นข่าวว่าเราโสดแล้วบังเอิญว่ามันเป็นข่าวว่าโสดอะไรเงี้ยก็เลยแบบอาจจะมีคนเข้ามาบ้างอะไร
อ่ะไม่งั้นมันในความคิดเรามันปกติยังไงสำหรับเราอ่ะ มันคือยังไงมันปกติคือ
แม่
มันเยอะปกติมันเยอะปกติหรือว่าจำนวนมันแบบเออ
เท่ากับ เออ
คือด้วยความที่หนูไม่ได้มีช่วงจำไม่ได้แล้วว่าตอนโสดอะเป็นยังไง
เอา
โอ๊ยตายละ
อิจฉาจัง
คือหนูเป็นคน
ดราม่าฝั่งนี้เฉยเหรอ อยากทุบลีน่าจังเลย
ดูไม่พอใจ อ่ะเราต่อจ้ะเอาเท่าที่สบายใจจ้ะ
ก็เลยแบบ ก็เลยรู้สึกว่าเออหรือว่ามันปกติหรือเปล่าเออก็อาจจะปกติมั้ง
อ่ะไม่งั้นพี่ถามปกติของหนูอธิบายพี่เป็นรูปเป็น
รูปธรรม
คำเขียนได้อ่ะ
เออ
เออปกติยังไงปกติยังไง
ไดเรกแน่นเลยไหมคะ
ก็มี direct มี direct ค่ะ
อ่า
มีแบบ like story อะไรอย่างเงี้ย
แล้วรู้ได้ไงว่าเขาจีบ live story
ก็เขาไลค์แล้วเขา DM มาไง
อ๋อ
เนี่ยไม่มีแล้วถามไม่รู้เรื่อง
เราอะไม่เอาแล้ว
ไม่มีประสบการณ์ขอโทษ
เออจริงจริง
ลีน่าคนในหรือนอกคนในหรือนอก
ในวงการ
<sighs> เดี๋ยว
หรือว่ามีทั้งในและนอกวงการคะ
แม่อยู่
ก็มีทั้งคู่แหละค่ะ
อ๋อ
แล้วใครแบบว่ามาวินบ้างช่วงนี้
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลย
เออ
เออ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่คือตอนนี้ไม่พร้อมจริงๆค่ะคิดว่าไม่ ถามตัวเองเลยว่าแบบพร้อมไหมก็คือแบบไม่พร้อมอะไรเงี้ยอยากอยู่กับตัวเองจริง
อ่ะแล้วเราจะปฏิเสธเขายังไงบ้าง หมายถึงว่า
ๆเราก็ คือเป็นสามารถเป็นพี่เป็นน้องกันได้อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมติอยู่ในวงการก็เจอกันเป็นพี่เป็นน้องกันได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้ววันนี้ชินไหมกับคำว่าโสดเพราะเหมือนว่าเราไม่ค่อยได้โสด
<laughs> ตอบย้ำนะเราอะ
อิจฉาค่ะ
อิจฉาอิจฉาใช่เหรอ
เออ
เออจริงๆมันลำบากไหมกับการที่ต้องเป็นโสดโดยที่ไม่ต้อง
มันเป็นความรู้สึกที่ใหม่นะ
โอ้
เออ
สำหรับพี่ธรรมดามาก
แบบใหม่
พี่
ไม่คือหนูอะไม่เคยเปิดตัว
เออ
แล้วเขาเป็นแฟนคนแรกที่แบบมีข่าวด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ชินกับการที่มีคนเดินเข้ามาถามเราแล้วแบบโสดแล้วหรอเอ้ยโอเคเป็นอะไรมาอะไรเงี้ยเราอะไม่ชินว่าแบบทุกคนรู้เรื่องหมดเลยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นจุดที่เราไม่ชินซะมากกว่าค่ะ
อ่า โอ้ อ่า อ่าแต่ปกติคือไม่เคยโสด
ก็มีโสดบ้างแหละ
กี่เดือน
นี่นานสุด
ลืมแล้วฉันจำไม่ได้
นานสุดในชีวิตหรือเปล่า3-4 เดือนเนี่ย
4 เดือนนี่นานสุดแล้วเหรอ
นานสุดหรอไม่ยังไม่นานที่สุดค่ะยังไม่นาน
อ๋อ
เออ
เอาเป็นว่าใคร
ที่สุด
โอเค
จะทำคะแนนตอนนี้ก็อย่าพึ่ง
ใช่ก็ นั่นแหละนะ
<laughs> โอเค
โอเค
โอ้โห
อยาก อยากทุบ
อยาก
อยาก